ครับ อันนี้ 8S ต่อ นะคนสูง 159 ก็บัดเด้นิดๆ แต่คลัตช์นี่ก็ไวอยู่นะเพราะฉะนั้นระวังด้วยนะจ๊ะ เนี่ยแค่ไม่ต้องเติมคันเร่ง ปล่อยคลัตช์ไปได้เลย แล้วก็ handlebar ตรงสูงอยู่สบายๆเมื่อกี้ sport touring ตอนนี้เป็น naked bike แต่เราไม่เอาเกินกำลังนะ เท่าที่ได้ไปนะครับผม จะไม่ฝืนตัวเองนะเพราะว่าอันนี้รถทดสอบนะครับผม ถ้าเกิดสมมติล้มขึ้นมามีสิทธิ์เสีย 25,000 บาทรอเราอยู่นะครับผม Touring 8S ก็จะน้ำหนัก กำลังดีนะสำหรับคนที่ เรียกว่าถ้าสูงกว่า160อะขี่สบาย น้ำหนักคุมได้เลยนะเนี่ย ขอแค่มีทักษะนะครับผมแล้วก็ไม่กลัวนะแต่อย่างจิ๊ดนี่แอบหวั่นๆกลัวๆเหมือนกัน แต่สำคัญครับผมคือทักษะ นะ สายตานะครับผม สำคัญมากๆเลยเด้อ อันนี้เป็นศูนย์ปิดด้วยนะครับผมเราก็เลยไม่ได้แบบ โหต้องกดจัดจ้านอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดคันนี้ ต้องสายสูนะครับผม ดูแค่เกียร์หนึ่งก็สามารถวิ่งได้รอบสนามทั่วแล้วนะครับผมแบบนี้เนี่ย ทรงพลังน่าดู อีกสักรอบหนึ่งสองรอบแล้วกันนะเราก็วนๆให้ดู feeling นะครับผม เพราะตรงจุดโค้งนั้นอาจแอบจะอันนั้นนิดนึงนะตึงๆนิดนึงก็ต้อง อาจจะมีความเกรงๆ <laughs> เมื่อกี้ท่านนี้ติดไมค์มาด้วยน่าจะดี วนรอบลานกว้างๆนะครับผม ให้มาชมแล้วในที่สุดเราก็ได้มาลอง test drive ซูแล้วนะครับผม ดีใจมากๆเลยที่ได้ มาขี่ซูนะครับผม เดี๋ยวก็เอาไปคืนเขากันนะครับผม smooth มากเกียร์คันเร่ง feeling มันแบบมันได้อะ โดนตกก็แล้วนะครับผม เสียงก็เพราะ มากนะครับผม ปึ๊บ ไม่แน่ใจใส่เกียร์ว่างไว้ก่อนนะครับผมหาขาตั้งเตะ โอเค จับให้เขาด้วยเดี๋ยวน้ำมันเปลือง